อ่ะ สวัสดีครับ ต่อกันคลิปที่ 4 นะ อากาศเริ่มเย็นๆละ เอาเรื่องอยู่นะ วันนี้ ก็ เย็นอยู่เย็นอยู่อ่ะ เรามาต่อกันดีกว่า หลังจากรอบก่อนเนี่ย พี่ได้พูดถึงเรื่องของ เส้นตรงตั้งฉากกัน ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของ เส้นตรง ขอปรับเต็มจอก่อน เส้นตรง 2 เส้น ขนาน กัน ซึ่งเส้นตรง2เส้นเนี่ยขนานกันเนี่ยนะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ต้องจำก็คือ ความชันมันจะเท่ากัน ก็คือความชัน นะ โอ้เขียนไม่สวยเลย ความชันจะเท่ากัน อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีเส้นตรง L1 เนี่ยบอกว่าขนาน อันนี้คือขนานนะ ขนานกับ L2 แล้ว M ของ L1 เนี่ยมีความชันเป็น 2 เราก็จะได้ว่า M ของ L2 ก็จะมีความชันเป็น 2 เหมือนกัน นะ ก็ยังอยู่กับเส้นตรงนะ ใครที่ ไม่ชัวร์เส้นตรงเป็นยังไงก็กลับไปทวนคลิปเก่าๆได้ ก็มีอัดไว้ให้แล้ว โอเคนะ อ่ะโอเค ต่อกันเลย เมื่อกี้เปิดดูนิดหน่อย อ่ะ เอาละเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันก่อน ตัวอย่างโจทย์ข้อแรก พี่บอกว่า L1 เนี่ยมีสมการเป็น 3x ลบ 2y บวก 1 เท่ากับ 0 นะ แล้วบอกว่า L1 ขนานกับ L2 แล้วบอกว่า L2 ผ่านจุด 1 1 จงหา สมการ เส้น ตรง L2 อ่ะยังไง ก็ อันดับแรกก่อน โจทย์อาจจะดูยากนิดนึง แต่ว่าเพราะว่าเราใครที่ดูมาก่อนก็จะน่าจะเข้าใจนะอ่ะเรามาดูก่อน มันบอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าเส้นตรง2เส้นเนี่ยมันขนานกัน นะ คำว่าขนานกันเนี่ยแสดงว่าความชันยังไง ความชันของเส้นตรงเส้นที่1จะเท่ากับความชันของเส้นตรงเส้นที่2ฉะนั้นเราก็เอามาสร้างเราก็มาหาความชันของเส้นแรกก่อน ความชันของเส้นแรกเนี่ยเราก็จัดรูปก็ได้อะถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่อยากอะไรมากก็จัดรูป ไม่อยากจำเยอะๆก็จัดรูป เราก็ ย้ายก่อน จะกลายเป็นลบ 2y เท่ากับลบ 3x ลบ 1เราก็ ทำยังไงดีอะ เอาลบ1คูณตลอดก็ได้ไหม เดี๋ยวใครจะไม่คูณก็ได้นะ อ่ะเอาลบ1คูณตลอดก็ได้ มันจะกลายเป็น 2y เท่ากับ 3x บวก1ตรงเนี้ย พี่บอกว่าเอาคูณด้วย อะไรดี